บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน คลิปหลากหลายไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คหน่อยเน้อ
ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็อยู่ที่ช่องเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ช่องเย็นแล้วบรรยากาศตอนนี้โอเคเลย ตรงข้างหลังนี่ก็คือเป็นวิวที่ว่าแต่ละคนแต่ละคนมาเช็คอินกันตรงนี้เนาะแล้วก็ มาทำคลิปกันตรงนี้ บ่าวแจ็คก็มาทำแล้วนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่บ่าวแจ็คมาเนาะ ขับรถมาก็บ่ลำบากครับขับรถเพลินๆสบายๆครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่เห็นเขาบอกว่าแถวแถวเนี้ยให้ระวังไอ้ตัวขุ่นนะครับ ตัวขุ่นที่มันกัดตัวกัดเนื้อกัดแขนเราอะ เราก็พยายามดู ด้วยนะ บางคนนี่เขาอาจจะแพ้เนาะแพ้มันอาจจะคันเป็นอาทิตย์อะ โอเคนะดูด้านหลังบ่าวแจ็คสิครับ เนี่ยครับบรรยากาศจัดเหมาะอะท่านผู้ชม คือเขาบ่ต้องไปเห็นบ้านเรือนเนาะเขาเห็นแต่ภูเขาภูเขาธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ต้องเห็นแสงสีตอนกลางคืนตรงเนี้ยครับ มันก็โอเคอยู่นะ ตอนที่บ่าวแจ็คมาช่วงเมื่อเช้าเนี่ย คือรุ่นเก่าอ่ะที่เขามานอนเมื่อคืนเนี่ยเขาก็เก็บกันหมดแล้วนะ เก็บกันหมด แล้วตอนนี้ก็เหลือ ชุดใหม่มาเริ่มทยอยมากางเนาะ ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ทยอยทยอยกันมาจับจองที่กางเต็นท์กันแล้วนะครับ ต่างคนก็ต่างทำกิจกรรมกันเนาะบ่าวแจ็คนี้กางเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่าวแจ็คเลยถือโอกาส เก็บภาพมุมดีๆ มุมการกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวแต่ละคนแต่ละครอบครัวมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่าการกางเต็นท์เปิ้นนะเป็นจะใดพ่องเนาะว่าแต่ละขั้นตอนนะมันจะสนุกสนานกันยังไงคอยดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับบรรยากาศณตอนนี้นะครับ อากาศมันก็เย็นๆนะครับ แต่บ่ถึงว่าหนาวนะครับท่านผู้ชม ก็สนุกดีครับ บางคนเปิ้นก็ไปถ่ายรูปเซลฟี่ตรงแลนด์มาร์กเนาะครับ เห็นป้ายตรงนั้นก็ครับนะบ่าวแจ็คไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นก็เต็นท์ของบ่าวแจ็คครับสำหรับลานกางเต็นท์นะครับ ก็จะมีเขาเนาะมีภูเขาด้านหลังวิวก็งามดีครับท่านผู้ชม
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังบ่เคยมากางเต็นท์นะครับ ลองมาสักครั้งสิครับ ลองมาสักครั้งสิครับ รับรองนะครับจะติดใจเหมือนบ่าวแจ็คเนี่ยแหละครับ เมื่อก่อนบ่าวแจ็คก็บ่ได้เคยกางเต็นท์ตรงนี้เนาะยังบ่เคยคิดมาก่อน พอได้มาสัมผัสครั้งแรกเนาะนะครับ มันติดใจอะครับ <laughs> มันติดใจเข้ามาแล้วนะครับ ออกไปบ่ได้เนอะครับท่านผู้ชม ลองมานะครับท่านผู้ชม มากางเต็นท์สักครั้งเนอะแล้วจะชอบแล้วจะชอบ ครับแล้วก็จุดบริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวอ่ะบ่าวแจ็คสังเกตไง เปิ้นมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ยมาเช็คอินกันตรงนี้แหมนะครับท่านผู้ชมเป็นป้ายสุดทางนะครับ สุดทางไอ้กำแพงเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย บ่าวแจ็คอย่ารอช้าใช่ไหมบ่าวแจ็คก็ต้องมาถ่ายด้วยสิเนาะขึ้นมาแล้วก็ต้องมา action ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมเนอะมาแล้วนะมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยเนอะ เห็นรถหมู่นี้นะ ก็อยากจะเอารถตัวเก่ามาขับขนาดเลยนะครับ มาดูนักท่องเที่ยวเปิ้นมากางเต็นท์ต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บางคนเปิ้นก็มาคนเดียว บางคนเปิ้นก็มาสองคน บางคนเปิ้นก็มา3-4คนเนาะมาทำกิจกรรมอะเนาะมาทำปิ้งย่าง บางคนก็มาเผาฟืนมาต้มถ่านต้มถ่านว่ามาอะไรอะจุดถ่านเพื่อที่จะทำกับข้าวกินกันตอนมื้อเย็นนะเนาะเนี่ยอันนี้เปิ้นก็มากันเยอะแยะเป็นดีม่วนท่อกลุ่มนี้ก็มาครอบครัวใหญ่เลยนะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขขนาดเลยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับตรงนี้นะครับคือจุดชมวิวนะครับ ต้องเดินขึ้นไปภูสวรรค์นะครับภูพิชิตนะครับท่านผู้ชมเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะมีกิจกรรมได้เดินในป่าดูธรรมชาตินะครับ แต่ที่แน่ๆนะจะต้องผ่านศึกนะครับ ผ่านหน้าห้องน้ำก่อน <laughs> กินนะครับกินนะครับ สวัสดียามเช้า ตื่นแล้วครับ บ่าวแจ็คตื่นแล้วครับ บังคับตัวเองตื่นนะครับท่านผู้ชม ตื่นเพื่อที่จะมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ เปิดประตูก่อน นะครับเริ่มเช้าแล้วครับ หมอกลงแล้วครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวดูหมอกอ๋อหมอกก็ไม่มากสักเท่าไหร่นะก็ไม่ทะเลหมอกนะครับ แต่เดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอกนะครับท่านผู้ชม ครับ บรรยากาศตอนเช้า แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ที่ช่องเย็นนะครับ อากาศหนาวนะครับ ตรงช่องเย็นนี้ตอนกลางคืนนะเพราะว่าตรง ข้างบนนี้เขาจะใช้ระบบพลังแสงอาทิตย์นะครับระบบไฟฟ้า ประมาณ 3-4 ทุ่มไฟฟ้ามันก็หมด ทุกอย่างมันมืดตึ๊บนะ ทุกอย่างมันมืดตึ๊บหมดเลย เราต้องใช้ไฟที่เราเตรียมมานะครับเข้าห้องน้ำครับท่านผู้ชม ก็โอเคเลยนะครับบรรยากาศหนาว หนาวแต๊ะๆ เดี๋ยวเดินไปดูตรง วิวสุดๆเลยนะครับ เนี่ยชอบต้นไม้ตรงเนี้ย มัน ดูแล้วมันงามอะ ทะเลหมอกยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่มันก็แบบมีหมอก เบาบาง ครับเดี๋ยวสำหรับเช้าวันนี้นะครับบ่าวแจ็คจะลงไปข้างล่างเนาะจะพาท่านผู้ชมไปดู ริมทางนะครับมีที่สวยๆงามๆนะครับบ่าวแจ็คจะเก็บบรรยากาศตรงนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแวะไปดูด้วยกันนะครับ ครับก่อนที่บ่าวแจ็คจะลงดอยลงเขาลงไปนะครับ ช่องเย็นอยู่ข้างบนนะนี่อีกช่วงหนึ่งที่ลานกลางเต็นท์นะครับ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ทยอยกันเก็บ ปิกบ้านหรือว่าไปแอวต่อนะครับอันนี้ตรงนี้ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบหุบป่าหุบเขาว่าสวยงามครับ สวยสวยสวย ตรงนี้คิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวมั้งเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวลองเดินไปดูเนาะ ปิดรถก่อนก็ได้มั้ง เดี๋ยวไปดูตรงนี้มันคืออะไร เขาเขียนป้ายอะไรอาจจะเป็นลานกลางเต็นท์เปล่า อ๋อ สาธุ ศาลาชมวิว อ๋อ เป็นศาลาชมวิว จุดชมวิวร่องสวาท น้ำตกธาราสวรรค์ อ๋อ น้ำตกตรงนี้เหรอ ตรงนี้เป็นน้ำตก น้ำตกเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นศาลาชมวิว บ่าวแจ็คเดินขึ้นมาจากข้างล่างเนาะ หน่อยให้แม่อยู่ข้างล่างคอยก๊อฟ อ๋อ ศาลาอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมี นักท่องเที่ยวมาขึ้นมาเนาะ หรือว่าอาจจะเช้าไป นะครับ หมอกก็สวยงาม ตรงนี้ กางเต็นท์ตรงนี้ได้สวยเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ย เป็นสัดเป็นส่วนเลย แล้วตรงนี้อะไรอ่ะ เป็นทางลง ทางลงสงสัยคงจะไปที่น้ำตกเลย เนี่ย แต่บ่าวแจ็คไม่ลงไปนะ ขี้เกียจ กลัว โอเคนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จุดชมวิวนะครับ ช่องเย็นนะครับ แต่นี่อยู่ระหว่างทางนะครับ บ่าวแจ็คกำลังจะลงไปข้างล่าง พอดีเห็นวิวตรงนี้ก็เก็บบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่อ่ะ แล้วจอดไหม เราจอดสัมผัสแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค จอดตรงนี้แหละ โอเค จอดตรงนี้แหละ ไปเดินไปสัมผัสเนาะ เดี๋ยวหาว่าเรามาไม่ถึง จุดมุมตรงนี้ตี้บ่าวแจ็คกับอี่แม่เดินไปนะครับท่านผู้ชม ใผผ่านไปผ่านมานะ ก็ต้องจอดแวะอะครับท่านผู้ชม มันงามและมันสะดุดต๋าครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้นะมันเหมาะ เหมาะ งาม งามครับท่านผู้ชม
โหมุมตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเหมาะขนาดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นเหวลงเข้าไปเนาะแล้วเรามายืนอยู่ยอดดอยอะครับท่านผู้ชม เหมาะแต่เหมาะว่า โห <laughs> ไม่ได้ถ่ายเนี่ยดูดิ ดูถนนดิถนนดิ เนี่ย
เห็นตรงถนนนั่นแล้วก็อยากจะไปยืนถ่ายรูปตรงนั้นขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม จะได้เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะต้องไปยืนถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้แม่ก่อน ครับตรงบริเวณนี้นะครับ เวลาเราถ่ายนะเราต้องดูดีๆก่อนนะครับ เราต้องดูความปลอดภัยตัวนะครับท่านผู้ชมเราต้องฟังเสียงรถด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นนะมันจะอันตรายนะครับทางที่ดีแล้วนะถ่ายแล้วนะรีบถ่ายรีบออกจากถนนนะครับท่านผู้ชม
จุดชมวิวกิ่วกระทิง จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดพระอาทิตย์มันจะขึ้นแต่มาไม่ทันสักทีตื่นสาย โอ้ตรงนี้น่านี่กางเต็นท์ได้นะเนี่ย
มันมีสระเนี่ยต้องกางเต็นท์ไง
ถ้ามีห้องน้ำอ่ะ กางน้ำได้ไหม ถ้ามีห้องน้ำอ่ะ
เนี่ยจุดกางเต็นท์
เขาเขียนป่ะ
มีในนั้น
ห้องน้ำมีเปล่า
แต่ไม่มี
โอ้ยพุทโธธัมโมสังโฆเหียเตอะตรงเนี้ยอย่างมางามใบงามบอดเถอะนะพอแสงไฟฟ้านะแสงไฟฟ้าว่ะแสงพระอาทิตย์มันสาดส่องลงมาครับท่านผู้ชมเพราะเนาะเป็นเส้นเป็นเส้นนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับของวิวกับบรรยากาศตรงนี้นะครับ สำหรับวิวบรรยากาศตรงนี้นะครับก็ติดถนนนะครับท่านผู้ชมเป็นเส้นเดียวทางเดียวที่จะขึ้นไปช่องเย็นข้างบนนะครับอันนี้บ่าวแจ็คลงมาแล้วนะครับกับบรรยากาศตรงนี้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกทุกคลิกเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงกันนะครับ